สวัสดีครับ มื้อนี้ว่าสิบ่ปล่อยแล้วมื้อนี้ ตอนนี้เราอยู่ หม้องเก่านะครับ คอกแพะ อยู่บ้านห้วยหว้า ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ คือเก่า ปล่อยแพะ ว่าสิบ่ปล่อยแล้ว มันร้องแรงคัก เพิ่นเลยสิอยากไล่ ปล่อยเลี้ยงหญ้าเขียวๆ ฝนก็ครึ้มมาอีกแล้วมื้อนี้ เมฆก้อนเดียวนี่มันสิตกบ่ป๊าดคืองามแท้ ถ่ายรูปไปก่อน พู้นน่ะ เราต้องไปลัดหน้ามัน เดี๋ยวมันสิข้ามไปป่ามันเพิ่น <coughs> โอ้ระวังงูเด้อนี่ เมื่อวานเห็นงูตัวหนึ่ง ดำปึ๊ด เพราะว่ามันตื่นแพะ แพะไล่มัน ส่ำแขนนี่ล่ะ แน่ๆเบิ่งมันข้ามไปแล้ว สิไปไล่มัน เบิ่งดูมันสิไปฮอดไส บ่ไปดอก ซุมนี้มันกำลังกินดี ให้มันอยู่นี่ล่ะ แกะเรากำลังสิใหญ่เนาะ แกะน้อย ลูกเกิดนำเรา ลูกตัวนี้ นี่แม่มันอยู่นี่ล่ะแม่มัน ให้เบิ่งแกะ กำลังสิงาม เห็นบ่ จะเป็นตัวผู้เนาะ ขนงามดี ขนหนาตึ๊บ นั่นพ่อมัน แหมมันแตกฝูงแล้วเด้บัดนี้ ฮอดไสล่ะซุมนั้น ไปไปตามกันไป ไป เอาห่มเนาะไล่มัน แล้วก็กางออก มันก็สิไป ไป ไปไป ไปไป ไปเขาไปฮอดไสรอบพุ่นน่ะ ไป ฮัลโหล ไปหน่อยนี่ไป ไปหอดใส่ต่อใส่แล้ว เดี๋ยวสต็อปไปก่อน ครับมาต่อนะครับ นี่ปลามันเขาเจ้า เพิ่นก็ไถ ไว้แน่แล้วล่ะ บ่ให้มันขามมา เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าของเฮาสิทำลายปลามันเพิ่น จริงๆมันบ่กินเนาะครับ มัน มันบ่แซ่บมันกินหญ้าแซ่บกว่า เป็นหยังคือว่าแซ่บกว่ามันกินบ่หลาย ปลามันใบมัน มันกินเงียบๆมันก็แล่น นี่นี่แปลงหญ้าเฮา ฝั่งนี้เป็นถั่วฮามาตะ ปึ๊บ ไปฮอดเขียวๆพู้นเป็นหญ้าลูซี่ ถั่วฮามาตะสองโลหญ้าลูซี่สองโล เนื้อที่ประมาณงานหนึ่ง ประมาณร้อยตารางวา โอ้แดดมาแล้ว กางร่มก่อน ในป่าหญ้าลูซี่ก็สิมี หญ้าอื่นเกิดเนาะเพราะว่าดั้งเดิมมันเป็นไมยราบ แต่ว่าแต่ก่อนทันได้เลี้ยงแพะนี่ไมยราบเป็นปัญหาคัก แต่ก่อนเลี้ยงหมูพอเลี้ยงหมูกวาดขี้หมูลง เกิดไมยราบขึ้นหลายคัก บ่รู้ว่ามันมาจั่งใดนำนำขี้หมู ตอนนี้มีแพะนี่ ไมยราบ ก็มีโปรตีนคือกัน ก็แพะก็กินเนี่ย โอ้หญ้าเขียวงามเลยถ่ายรูปไปก่อน อากาศ ยามมื้อแลง คือยืนกางร่มล่ะ งับก่อน คนสิว่าเลี้ยงแพะก็กางร่ม สร้างเขาเนาะครับมันร้อนเดะ หญ้ากำลังหลายเนาะ เพราะว่ามันต้นฤดูฝนแล้ว แต่ว่าต้องให้ระวังเนาะครับ ยุงยุงที่มากับฝน ตรงนี้เป็นป่าผักเกษตรเรา ฝั่งห้วย ไร่นี้ก็หญ้าเกิดเอง งาม แต่ว่ามันบ่ค่อยกิน เพราะมันกินผักเกษตร นี่น้ำตาลให้ลูกแฝดตลอดตัวนี้ นี่ลูกมันตัวผู้กับตัวแม่ ตัวหนึ่งอยู่ไสบุ นั่น นี่ตัวแม่ลูกมันนี่ ผู้กับแม่ ที่นี่ก็ให้ลูกแฝดตลอดคือกัน ลูกคอกที่สองละ เกือบขาด ย่างฮอดไสเด้อนี่ ย่านในตีนเปิมเมียอยู่ ป่าผักเกษตรเนาะริมห้วย ในห้วยมีหญ้าขน แต่ว่ามันมีน้ำมันบ่ลงหรอก ตัวนี้ก็ อยู่อาทิตย์หนึ่งเนาะ อยู่คอกอาทิตย์หนึ่งบ่ได้ปล่อยเพราะว่าเพิ่งคลอด มดลูกมันสิบ่ดีปานใดแต่ว่าครบอาทิตย์แล้วก็ ให้โอกาสออกมาข้างนอก นี่น้ำตาลมันมักกินแบบนี้ล่ะ ปีนกิน โอ้ฮ้อน มันบ่ข้ามไปเว้ย มันลงไร่นา ดีคือกันจั่งบ่ฮ้อนแดด ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่คอกแพะ ของ เรานะครับอยู่บ้านห้วยหว้าตำบลโนนฆ้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้หญ้าเกิดเอง หญ้างาม ผักเกษตรหลายครับ หญ้าก็หลาย บ่ต้องซื้อ เอาแต่เวลามานั่งเฝ้ามันโลด นั่งเลี้ยงมัน ตัวนี้บ้านลังเงิน สิย้ายบ้านอยู่ครับตัวนี้ สิจับคู่ให้กับอีดำพู้น อีดำ เห็นบ่สีดำดำพู้น แม่นี่ให้นมดีเนาะ น้ำนมดี จ่ายลูก จ่ายลูกตัวแม่สองคอกแล้ว โอ้ย ผักเกษตรผมตัดไว้มื้อวานนี้ตัวนี้ มันไปกิน ครับผม มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว ผมสิมาอัปเดตให้ฟังว่า ตัวใดสิย้ายบ้านแหน่ สิจับคู่ตัวใดให้เนาะครับ สิเอามาให้ชมกัน ผู้ใดมักก็จั่งทักมาคุยกันได้ ครับผมไปแล้วครับ ก่อนไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แพะคอกน้อยๆของเราเนาะครับ การเกษตรกรเลี้ยงต่อไป ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ